อยากทำบุญ ทำไมต้องทำบุญโลงศพ ทราบไหมครับ นั่นเป็นเพราะตามคติพุทธศาสนา การจัดพิธีฌาปนกิจศพ สวดอภิธรรมจะช่วยให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่สุคติได้ หากไม่มีโลงศพสำหรับใช้ประกอบพิธี ก็จะทำให้ร่างไร้วิญญาณเหล่านั้น ไม่ได้ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนา จนอาจกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ไม่อาจไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นก็คือคนยากจนหรือศพไร้ญาติ คนไทยจึงเชื่อกันว่าการทำบุญโลงศพทำแล้วได้บุญมาก เพราะไม่เพียงทำให้คนตายมีโอกาสรับส่วนบุญกุศล ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ยังช่วยให้ญาติพี่น้องและลูกหลาน สามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีเป็นครั้งสุดท้าย ส่งผลให้ใครก็ตามที่บริจาคโลงศพจะได้รับอานิสงส์แรงมากกว่าการทำบุญในรูปแบบอื่นๆ เรามาดูกันว่าการทำบุญโลงศพเราจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง สะเดาะเคราะห์ต่ออายุไข เพราะการทำบุญโลงศพเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ศพไร้ญาติให้ได้รับการอุทิศส่วนกุศลไปสู่ภพภูมิที่ดี ใครก็ตามที่บริจาคจึงได้รับอานิสงส์แรงมาก ช่วยสะเดาะเคราะห์ต่ออายุไขทำให้ชีวิตมีแต่ความโชคดี สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน มีคนคอยช่วยเหลือไม่ให้ติดขัด การทำบุญโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ ศพไร้ญาติ ก็เหมือนกับได้เข้าไปช่วยเหลือคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ผลบุญย่อมสะท้อนกลับมาให้ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง ทำให้คิดทำการสิ่งใดก็ไม่มีติดขัด ดวงชะตาดีขึ้นทันตาเห็น หลังจากทำบุญโลงศพแล้วหลายคนดวงดีขึ้นทันตา นั่นเป็นเพราะอานิสงส์ผลบุญที่ได้ทำไว้ ช่วยเสริมดวงชะตาทำให้พลิกจากเคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นดี ใครดวงดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นกว่าเดิม เรื่องทุกข์ใจทางการเงินจะไม่มี ทำบุญโลงศพเป็นการช่วยเหลือทางการเงินให้แก่ผู้ยากไร้รูปแบบหนึ่ง ทำให้พวกเขาสามารถนำร่างของคนรักไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ เมื่อได้ช่วยเหลือดังนี้แล้วย่อมทำให้คนบริจาคไม่มีความทุกข์ร้อนทางการเงิน มีแต่จะร่ำรวยขึ้นจากผลบุญที่ได้สะสมไว้ แคล้วคลาดปลอดภัย อีกหนึ่งผลบุญที่จะได้จากการทำบุญโลงศพคือ แคล้วคลาดปลอดภัย ห่างไกลจากอุบัติเหตุ เนื่องจากสะสมบุญไว้จึงช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้าย ไม่มาก่อให้เกิดเหตุการณ์อันตรายต่อชีวิต ถึงแม้ว่าการทำบุญบริจาคโลงศพนั้นจะยังไม่สามารถเห็นผลได้ทันตาอย่างที่จิตคิด แต่อานิสงส์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นยังมาไม่ถึง แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้ทันทีก็คือ ความรู้สึกสบายใจในการเป็นผู้ให้นั่นแหละคือความสุขของชีวิต เป็นความสุขที่เกิดขึ้นทางใจนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดเป็นเพียงความคิดเห็นในแง่มุมหนึ่ง และการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลเท่านั้น ประเด็นสำคัญก็คือการใช้ชีวิตอย่างดีและมีสติ โดยไม่ประมาทเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ